สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียรายงานเกี่ยวกับความพ่ายแพ้เป้าหมายของศัตรูนะครับที่บอกว่าทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นได้เปิดปฏิบัติการทางยุทธวิธีโดยใช้โดรนและก็กองกำลังขีปนาวุธรวมถึงปืนใหญ่ของกองกำลังรัสเซียได้ทำลายเครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า ของกองทัพอากาศยูเครนและยังโจมตีองค์กรสองแห่งของกองทัพนั่นคือศูนย์อุตสาหกรรมและโรงกลั่นน้ำมันที่รวมถึงห้องเก็บเชื้อเพลิงโดยสถานที่เหล่านี้ได้ทำการจัดหาชิ้นส่วนทางทหารให้กับกองทัพยูเครนและนอกจากคลังน้ำมันแล้วยังมีการโจมตีเป้าหมายอื่นๆที่สำคัญอีกด้วยขณะที่โดรนสอดแนมรัสเซียได้ทำการบันทึกภาพเกี่ยวกับการโจมตีที่เกิดขึ้นที่โรงเก็บน้ำมันในหมู่บ้านเซเลสซีนาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองโปลตาวาในยูเครนไป ยี่สิบห้า กิโลเมตรเชื้อเพลิงจากถังของที่นี่ถูกจ่ายให้กับกองทัพกลุ่มใหญ่ของกลุ่มยูเครนมีรายงานว่าขีปนาวุธ เค เอช ห้าสิบเก้า ได้ปะทะตรงเข้าเป้าหมายอย่างน้อยสี่ลูกซึ่งได้ทำลายสถานีขนส่งรถถังอีกคันหนึ่งด้วยเกิดเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถรับมือได้เป็นวันที่สองแล้วกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ได้กล่าวในงานแถลงข่าวภายหลังการประชุมสุดยอดองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า เอส ซี โอ ที่ประเทศคาซัคสถานว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซียพร้อมที่จะเริ่มผลิตขีปนาวุธพิสัยใกล้และขีปนาวุธพิสัยกลางแล้วเนื่องด้วยสหรัฐได้ถอนตัวออกจากสนธิสัญญานี้และประกาศว่าจะเริ่มต้นการผลิตซึ่งรัสเซียจึงถือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเริ่มการวิจัยพัฒนาและการผลิตในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันโดยตอนนี้ทางเรานั้นกำลังดำเนินการวิจัยและพัฒนาและพร้อมที่จะเริ่มการผลิตซึ่งโดยหลักการแล้วเราได้มอบคำสั่งที่เกี่ยวข้องให้กับอุตสาหกรรมของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาปูตินได้กล่าวในระหว่างการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติที่รัสเซียด้วยว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าสหรัฐนั้นไม่ได้ผลิตแค่ระบบขีปนาวุธเหล่านี้เท่านั้นแต่ยังส่งไปยุโรปและเดนมาร์กเพื่อใช้ในการฝึกซ้อมด้วยความเคลื่อนไหวของสหรัฐทำให้รัสเซียไม่มีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากฟื้นโครงการผลิตขีปนาวุธพิสัยใกล้และพิสัยกลางขึ้นมาใหม่แต่โครงการเหล่านี้จะถูกนำไปใช้งานตามสถานการณ์จริงหากจำเป็นเท่านั้นสนธิสัญญา ไอ เอ็น เอฟ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ห้ามทั้งสหรัฐและสหภาพโซเวียตผลิตและติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลและขีปนาวุธร่อนรวมทั้งเครื่องยิงขีปนาวุธเหล่านี้สนธิสัญญาดังกล่าวไม่มีผลกระทบบนอากาศหรือทางทะเลที่มีพิสัยการยิงเท่ากันซึ่งช่วยลดความตึงเครียดเกี่ยวกับการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในยุโรปต่อมาเมื่อรัสเซียก็ยึดมั่นตามสนธิสัญญานี้จนถึงปี สองพันสิบเก้า ที่สหรัฐถอนตัวออกจากสนธิสัญญาดังกล่าวพร้อมกล่าวหาว่าเป็นเพราะรัสเซียละเมิดสนธิสัญญานี้ก่อนแต่สหรัฐนั้นก็ไม่เคยมีหลักฐานมาแสดงสำหรับการเปิดปฏิบัติการรุกอย่างต่อเนื่องของกองทัพรัสเซียที่มีต่อยูเครนนานกว่า สอง ปีครึ่งรวมถึงบทบาทความช่วยเหลือยูเครนของชาติตะวันตกที่ไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางของผู้ได้เปรียบในสงครามได้ทำให้ทางด้านนาวาเอกแมทธิวซึ่งเป็นอดีตกัปตันนาวิกโยธินของสหรัฐที่มีประสบการณ์ในสงครามต่างประเทศมานานออกมาเขียนบทความนะครับนำเสนอว่า สมมุติว่ามีความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซียและสหรัฐรัสเซียจะมีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนและในความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนั้นตนจะเดิมพันกับกองทัพรัสเซียเพราะกองทัพรัสเซียในปัจจุบันเหนือกว่ากองทัพสหรัฐเขายังได้ขยายความนะครับว่าตนเชื่อว่ากองทัพรัสเซียได้รับการทดสอบความเข้มแข็งจากความขัดแย้งในยูเครนพวกเขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดและนำสิ่งใหม่ๆมาใช้ในสนามรบกองทัพรัสเซียตอนนี้แข็งแกร่งจากการสู้รบในขณะที่กองทัพสหรัฐนั้นไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่รุนแรงเช่นนี้กองทัพสหรัฐมีความชะงักในการพัฒนาซึ่งสามารถเห็นได้จากการกระทำของกองทัพยูเครนที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกองทัพสหรัฐโดยแทนที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดของผู้บัญชาการกองทัพยูเครนสหรัฐกลับให้การช่วยเหลือทางทหารเท่านั้นและที่ปรึกษาก็ไม่สามารถรับมือกับยุทธวิธีต่างๆของรัสเซียได้อีกต่อไปก่อนหน้านี้กองทัพยูเครนซึ่งได้รับการฝึกจากตะวันตกยอมรับว่าครูฝึกจากตะวันตกไม่สามารถเสนออะไรที่ดีให้กับพวกเขาได้เพราะพวกเขาไม่มีประสบการณ์การรบในการปะทะกับกองทัพระดับรัสเซียซึ่งสิ่งเดียวที่ตะวันตกทำได้ก็คือการฝึกทหารขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ถูกเกณฑ์มาเป็นทหารเท่านั้นนี่เป็นความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ